โกใต้
嗯，你是哪里的？
อ๋อไทยก่อ
哦，鱼你要不要？
不要我诶，
你鱼给我好不好？
我我诶这个
这个丢掉，丢掉吗？
我我呃我
这个你吃，
不不吃啊，
给我好不好？
你要
嗯。
啊？เดี๋ยว等一下我โอ้โหกล้องได้ถ่ายไว้ไหมไม่รู้ โอ้ใช้
ไม่มีเฉยเว้ยเฮ้ยทำไมมันลายแบบนั้นอ่ะ
มี ช่อนช่อนช่อนเออโอ้โหไซส์ไม่ธรรมดานะนี่ ช่อนปลาช่อนนะครับ สุดยอด อ๋อไม่ได้ใส่ถุงมือมาด้วย ยอด หมายในเมืองครับตอนนี้ ประกบยาง ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ โอ้ถ่ายรูปกันค่อยปล่อย มากับน้องครับวันนี้ หนึ่งผลงานครับ ช่อนช่อน <laughs> เอียไต้หวันเจียงสมอ
嗯，
这个ไต้หวันเจียงสมอ
狗呆，
โกใต้
嗯，你是哪里的？
อ๋อไทยก่อ
哦，鱼你要不要？
不要我诶，
你鱼给我好不好？
我我诶这个
这个丢掉，丢掉吗？
我我呃我
这个你吃，
不不吃啊，
给我好不好？
你要
嗯。
啊？呃，等一下，我诶，看你，你要
嗯，
，OK OK，等一下等一下，你你有带纸吗？
我有，我我我拿走，我拿过去。
有，好好，等一下，看看เนาะ小心นะ
哦，OK，我知道这个泰国鲤，狗呆，
个带啊。
嗯，
这个钓可以啊。
对呀、啊，这个 flag，
哎，哥不你要啊？OK 啊，
嗯嗯，Thank
啊
you，Thank you，
，OK，
谢谢的泰国泰国话怎么说？
啊好，好，OK OK，拜拜，
谢谢，谢谢谢谢，拜拜，
拜拜。
那个。
ว่าจะปล่อยน้องเขามาขอคนไต้หวัน ไปครับ เลาะกันต่อ